ทุกคนก็กราบสวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผม วันนี้มาอยู่เกม <coughs> Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม หนึ่งจุดแปด ใน อี พี ที่หนึ่งกันแล้วเย้ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลายาวนานนะครับผม เนี่ยทุกคนเห็นไหมเฮ้ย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  อะไรเนี่ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เราเกิดมาเราเกิดมาที่ไบโอมหิมะเลยหรือนี่ มันว่ายน้ำขึ้น มันว่าย มัน มันว่ายน้ำยังไง เฮ้ย เนี่ยเนี่ยขอตายก่อนเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ขอตายก่อนนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับผม ขอตายก่อนแป๊บนึง ไม่รู้ตกมาทำไม แอะ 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 <coughs> ตายแล้ว เนี่ย เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งทุกคน เราอยู่บนภูเขาไหมเนี่ย โอ้ยังไงวะ นี่อย่าเพิ่ง โอเควิ่งได้แล้ว อืม อ๋ออยู่บนภูเขา เดี๋ยว คน มันไม่มีไม้ให้เราเลยเหรอ อันเดี๋ยวนะ ไม่ไม่อันนี้อันนี้ปรับอันนี้ปรับ ไม่ใช่ปรับดิ เอ่อนี่ไงเช็คดูพิกัด ลบ อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสองแสดงว่าเป็นภูเขาใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเป็นอะไร ไอ จิบจิบ โอ้ ลึกมาก เดี๋ยว ขอโทษทีนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก เพราะมีงานกดเยอะมากเหมือนที่โพสต์ลงในชุมนุมนะฮะ เฮ้ย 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 ผมไม่กด นี่ไงเราเจอแหล่งไม้แล้ว เสียวเสียวเสียว ตอนแรกๆอย่าวิ่งสิ ตอนนี้เรายังไม่มีอาหารเลย โอ้ทุกคนดูดิ จุดตัด ตรง ตรงเลย ตรงเป๊ะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ออกแล้ว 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 อ๋อ มันดูง่ายๆเอง หมี ไม่ ไม่ โอ้ไม่ โอ้ไม่กด โอ้ไม่กด ทุกคนนี่ไง Snow powder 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 มันแสดงว่ามันดูง่ายๆเองนะนี่ Snow powder นั่นเราต้องไปตรงนั้น เราต้องหลบหมีมาก่อน นี่ไงเราต้องหลบ Snow powder ออกมา ใช่ นี่ไง Snow powder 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 อย่า อย่าสิ อย่าทำแบบนี้ เรายังไม่มีไม้เลยทุกคน ไม่ นั่นไงต้นไม้ เราเจอต้นไม้แล้วเย่เออคืนแรกก็ผ่านไป ไปสบายมาก เพราะว่าเราเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์แล้ว เจอหมู่บ้าน N อ่านวิลเลจเจอร์หรือ เอ็น บี ซี อะไรนั่นน่ะ นั่นแหละ เออ เราเจอแล้ว เลย ทุกคนเราไม่รู้ว่าแมปมันจะหายหรือเปล่านะ เพราะว่าเราเล่นมานี่ เล่น เล่นทดลองแมปมาเยอะมาก แล้วมัน แมปมันหายด้วย ใช่ ใช่ แมปมันหายด้วย ไม่รู้ว่าจะ แมปมันจะหายหรือเปล่า ถ้ามันหายก็เริ่ม อี พี ใหม่นะครับผม จงเข้าใจไว้ด้วยนะครับ เฮ้ย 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 ทุกคน อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับผม ไม่ได้เตรียมนะ ใช่ เฮ้ย อี พี แรกเราเจอไดมอนด์แล้วทุกคน ว้าว ช่างมหัศจรรย์ ทุกคน อันที่จริงแล้วเรา เราจะถ่ายมาให้ดูนะ แต่ว่ามันกดอัดไม่ทัน นี่ไงไงไง จะด้วยนะ ครอบครัวช่างอบอุ่นซะเหลือเกิน เฮ้อ แป้ง แป้ง เอา เอ๊ะ ไปเจอแบบว่านี้ไม่ได้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยจบบัตรดีครับ สวัสดีครับ มันน่าจะมีพออันนี้หรอมั้ง น่าจะใช่นะ อืมทำไม โอ้ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์เนี่ย ที่ มีข้าวเกิดที่ไบโอมหิมะ <laughs> เป็นเรื่องมหัศจรรย์ แล้วเขาก็บอกว่า อืม คิดไปเอง ใช่ไหมล่ะ แม่รู้ทันนะ <laughs> นี่ทุกคนก็ดูพี่เว็บกันหมดแหละ <laughs> ใช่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 ไหมใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวทุกคนทำไมมันอันนี้จัง เห็นไหมทำไมพืชผักมันโตเร็วจังเลย โตเร็วก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่โต <laughs> มันค้างทุกคน สี่ เก็บแล้วก็ต้องปลูกด้วย เออ กินกิน งำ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  จังหวะนี้ฮะ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วเหรอนี่ ว้าว เออมันเป็นไบโอมหิมะจริงนะเนี่ย อืม เป็นเรื่องมหัศจรรย์ อืม เราได้ อืม เราได้เพชรมาเราจะมาทำอะไรดี คิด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  คิดหน่อย คิดหน่อย อ่ะ นี่ไม่มีเตียงนะ ไม่เป็นไร อ่ะ นอน นอน นอนไม่ได้ มันก็มืดแล้วนะ โอเค นอนได้แล้ว คนอะไรมานอนกลางแจ้ง โอ้ ไม่หนาวหรือยังไง อ่ะ เดินทางต่อ เรามีอาหารกินแล้ว เย้ ยังไงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอทุ่งหญ้าแผ่นไหม ใช่ หมีกับลูก เราต้องหนีก่อนเร็วทุกคน หนี สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน <laughs> ต้องหนีก่อนทุกคน
ไปหาจับไก่ไอ้ไก่
อืม
มันไม่จับอีตาว่าจับมันไม่จับ
เฮ้ยทุกคนดิ เราเจอแล้ว
ไม่ตาจับ
เราเจอแหล่งโจรแล้วทุกคน ไม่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 โอ้โอ้โอ้ เอ็ม จี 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 ดีดีดีเย้ยอ้าวตะลันไอวัดอัตตันอ่ะโอเคทุกคนครับ ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ บ๊ายบาย